ต้องทอดไฟอ่อนๆนะครับ ทอดไฟแรงไม่ได้นะครับ ถ้าไฟแรงเขาจะไหม้ก่อนนะครับ คอยกลับด้วยนะครับ ไม่งั้นไหม้นะฮะ ไหม้เป็นข้างๆนะฮะ ดำนะครับ ถ้าไฟแรงก็หรี่นะครับ พอดีวันนี้ผมใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่ได้ใช้แก๊สทอดฮะ น้ำมันก็สะอาดใหม่ฮะ วันนี้ผมนำน้ำมัน รำข้าวมาทอดนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้น้ำมันปาล์มนะฮะ น้ำมันรำข้าวดีต่อสุขภาพครับ ก็ก็ใช้ทอดได้เพราะเราทอดทานเองไม่ได้ขายนะฮะ ถ้าขายก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าถ้าขายมันก็เปลืองนะน้ำมันรำข้าวแพง แพงกว่าน้ำมันปาล์มเท่าตัวครับ ครับต้องคอยกลับนะฮะ อันนี้เป็นเปานะฮะมันจะมีความหวานนิดหนึ่ง เขาก็เลยจะไหม้ง่ายว่ามันจะมีน้ำตาลผสมอยู่ด้วยอันนี้เป็นแป้งเปาครับ ไม่ใช่แป้งปาท่องโก๋เป็นแป้งซาลาเปา เดี๋ยวนี้เขามีขายนะครับตามร้านเบเกอรี่สำเร็จรูปแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำทานเองนะครับ นะฮะเริ่มจะไหม้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากทำทานผมผมปิดไฟแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากทำทานเองเราก็ไปซื้อมานะครับ แล้วก็ดูฉลากนะฮะข้างที่เขาเขียนเอาไว้ ตรงถุงแป้งนะฮะรายละเอียดทั้งหมดเลย เป็นแป้งเปา สำเร็จรูปแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มีเยอะมากครับ เราก็เลือกดูยี่ห้อดีๆหน่อยฮะ มาผสมน้ำนะครับตามอัตราส่วนเขาแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะฮะเขาก็จะขึ้นแล้วครับ เขามีรายละเอียดบอกนะครับวิธีทำไม่ยากเลยครับง่ายๆนะฮะถ้าอยากทาน เพราะว่ามันก็ปลอดภัย เพราะน้ำมันที่เราใช้ด้วย เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมใช้เป็นกระทะสแตนเลสฮะเขาก็เลยดูความร้อนจะสูงหน่อยถ้าเป็นกระทะปกติความร้อนจะไม่สูงมากนะฮะ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ แป้งทอดนะครับหรือ แป้งซาลาเปาทอดครับ ก็ไม่ยากนะครับง่ายๆครับ ซื้อแป้งมานะครับแล้วเราก็มาผสม ผสมเองนะทิ้งเอาไว้ ผสมตอนอย่างน้อยก็ต้องห้าชั่วโมงฮะแล้วก็ ผสมเสร็จแล้วเราก็ใส่หาอะไรปิดเอาไว้นะใส่กระมังแล้วหาอะไรปิดเอาไว้ ทิ้งไว้ประมาณสักห้าชั่วโมงหลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นขึ้นเสร็จแล้วเราก็เตรียมนำมาทอดนะฮะไม่ยากเลยครับมาปั้นเป็นก้อนกลมๆใช้แป้งโรยหน่อย ไม่ให้เขาติดนะฮะ ง่ายๆครับ อร่อยอร่อยที่บ้านไม่ต้องไปซื้อนะฮะ ซื้อแป้งมาทำเองครับ ปลอดภัยด้วยครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมี อะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ น่าทานฮะ ผมก็ทานได้ชิ้นไม่เกินสองชิ้น ฮะ เพราะว่า น้ำตาลในเลือดสูงก็ไม่ควรทานแป้งเยอะฮะ แค่ชิ้นเดียวของทอดด้วยฮะ ชิ้นเดียวก็พอที่เหลือก็เขาก็เด็กๆเขาก็ทานกัน พยายามจะเน้นนะ ไม่ทานแป้งมากครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ